โอ้ผักหลายอย่างว่ะ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภานะครับแล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งเด้อช่องพิมรดา365ครับมื้อนี้ หลังจาก EP ที่แล้วก็เฮ็ดเป็นปิ้งปลากับตำบักหุ่งนะวันนี้มากินข้าวนำกันอาจารย์พิมพ์ นี่ตำบักหุ่ง นี่อันนั้นแกงส้ม นี่ปิ้งปลาครับปลาขาวนี่มีผักหลายๆอย่างครับแล้วก็อันนี้ล่าสุดเป็นอีหยังก็
เทมเป้เทมเป้
รีวิวเบิ่ง เทมเป้
เทมเป้ค่ะ
เทมเป้มันเป็นอีหยังเทมเป้เนี่ย
เทมเป้เป็นถั่วหมักจุลินทรีย์ค่ะ
ถั่วหมักจุลินทรีย์
ค่ะ
ประโยชน์ก็คือ
โอ้มีโปรไบโอติกสูง
โปรไบโอติก
ช่วย
มันเป็นถั่วหมักนี่ท่านผู้ชมครับเทมเป้ต้องเวฟก่อน
ใช่ กินสดก็ได้ค่ะเพราะว่าพรีไบโอติกอะจะสูงมากอันนี้เวฟแล้วเรียบร้อย
จะเป็นถั่วธรรมดาแหละนะ
ใช่ถั่วหมักค่ะ
มากินข้าวก่อนตำบักหุ่ง
มีประโยชน์สูง
ปิ้งปลา
สลายริ่มเลือด ลดความดันโลหิตสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นถั่วหมักที่แบบมีอายุเขาเรียกว่าอะไรคะประเพณีพื้นบ้าน
มา บ่ม ของภาคไหน
ของชาวเอเชียนะคะชาวเอเชียตะวันออกนี่แหละค่ะก็คือ เป็นใช้เป็นยารักษาโรคแบบ เขาเรียกอะไรอาหารบำบัดอะนะคะ
โอ้
<laughs>
หิวจนมือสั่นพี่น้อง
ก็ สรรหามาให้ครูพีกินเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า จะได้ความดันไม่สูง เวลาโมโหเมีย <laughs> กินท้องปลาขาว
กระเดา
กินเทมเป้
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีเทมเป้แบบใหม่ด้วยนะคะพวกพีก็คือมีเทมเป้แบบหลายรสชาติอะค่ะ ถึงแล้ว เป็นโปรตีนนะสำหรับคนกินเจดี
ตัวนี้มันบ่มีก้างอะไรมั้งมี
ชีวิตติดปลาร้าพี่ก็ลองชิมอันนี้กับ ส้มตำพี่สิละคะ แล้วบอกเลยว่ามันเป็นยังไง
โอเคกินไปแล้วมันก็ใช้ได้นะ
มันเหมือนเนื้อสัตว์เลยเนาะ
มันถั่วนั่นแหละ
รสชาติ
เบิ่งดูก้างเลยนะ
ค่ะ ชิมเลย
ตรงนี้ก้างจะน้อย มันมีรสชาติไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหมก้างโตมันนะท่านผู้ชม ก้างถ้าปลาตัวใหญ่มันก็จะข้อดีคือก้างมันโตเนาะ
อืม
นั่นจะมองเห็น แต่ก็ระวังด้วยเวลาเคี้ยว
หนูชอบกิน ที่มันมีน้ำอะส้มตำ
มาเด้อมาเด้อ
มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก
ถั่วเป็นถั่วปีนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกถั่วปี
อืม อร่อยค่ะปลาหวานด้วยค่ะ ปลาหวานด้วย
ปลามันสดเออ
นั่งได้พี่ปองพี่ปองนั่งนี่ ร่มจัง นะคะพี่ พี่ยามา มาเขากลับมา
อยู่นี่เลย
พี่ยา พี่บอกเขาไม่มา
ไข่เขาไข่มันเป็นอย่างนี้
พี่ยา
ให้เดาเลย
ยก ยกขึ้น มันจะเรียกใบใบโอ้โห หาใบไม่เจอเลย ใบสะเดา เออ สองใบ กินสะเดาต้องกินกับปลานี่แหละ
อืม
แล้วก็น้ำปลาร้า บ้านน้องจะเป็น สะเดาบ้านหนูจะไม่กินกับ สะเดาน้ำปลาหวานเพราะว่ามันขัดกัน
อืม
มันหวานนะแม่
ดูก้างใหญ่เนาะ เมียงก็มีแต่ก้างใหญ่นะก้างเล็กไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ปลาตัวใหญ่มันก็อย่างนี้นะ ก้างมันก็ใหญ่ ก็มองเห็น ทำไม ตัวเนี้ยอร่อยนะ โอ้ก้างมาแล้ว เอาเคลียร์ด้วยเด้อมันออกจากอันนั้นละ กินพริกไปติดกับอันนั้นเมื่อกี้
เผ็ดเหรอคะ
ว้า
โดดเลยนะ
ว่าไม่เผ็ดก็เลยซัดพริกเข้าไป
วันนี้เปรี้ยวดี
เปรี้ยวไหม
ไม่ต้องเพิ่ม
ตำพริกไม่ค่อยแหลกเรื่องของเรื่อง พอกินเข้าไปแล้ว ใช้ได้เลย ปลาได้มาจากตลาดนัดพี่น้อง30 บาท ให้พี่ยาถุงหนึ่ง
อ๋อให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว ซื้อมา3ถุง ระหว่างกลาง
จานน้อยเต็มนะคะพี่
เมื่อกี้มันขึ้นไปแล้วจากนั้นแล้ว
ตัก ตักข้างตักข้างกับพุงแก้ม อืม ออกแล้ว เนี่ยพี่ดูดิ
เห็นแล้ว อันนี้ก็จะเหลือแต่ก้างแล้วทีนี้
อืม เต็มเลย
ยิ่งตรงหัวมันก้างยิ่งเยอะเลย
กินได้แต่พุง
โอ้ยกินพริกพี่น้องเอ้ย
อืม
เข้าไปเมื่อกี้นะ งานเข้าเลย พวกนี้เขาก็ว่าโควิดมันสิระบาดเด้
อากาศมันจะเริ่มเย็นแล้ว
อากาศเย็นเลยเนาะ
แล้วก็เชื้อไข้หวัดใหญ่ตัวใหม่แล้ว
ฝากดูแลเจ้าของเด้อ ผู้เว้าคือกันน่ะก็ดูแลอยู่ <laughs> ก้างนะ ต้องไปเรียนวิชาเอาก้างออก
ที่แบบ ถ้ามีดกรีดชืดมา มันก็อยากเรียน
ตัวน้อยมันก็มีแค่นั้นแหละเนื้อมัน ที่เหลือก็เป็นก้างแล้ว
กลาง
พวกนี้เขาต้องลาบต่อ ปลาพวกนี้ลาบฟักก้างมันละเอียดเลย คั่นใส่ หมดแดงอ่ะโอ้ยแซ่บครับ
พี่ยุพาเขาเก่งอะไม่รู้เขาไปเรียน หั่นแล่เนื้อไงหั่นหั่นหั่นเอาเนื้อมาสับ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 แล้วก็ทำเป็นปลากายอะนะลูกชิ้นปลากาย
ปลากายยิ่งก้างเยอะนะ แต่ถ้าสับละเอียดแล้วมันก็นั่น
อันนี้กับข้าวเยอะมาก กินไม่ทั่วไม่กิน อืมหวานนะ
แล้วก็สุก
มะละกอสุกพี่เอามาใส่หรือว่าเขาใส่มา
ให้มา
หวานมากเลย หวานเหมือนกับมะละกอสุกเลย
ทำมะละกอสุกแล้ว
อืมไม่ใช่กันส้ม มันก็กินมะละกอ <laughs> มันก็กินมะละกอสุก
ทั่วปีเข้ามา ปลูกเป็นปีก็คือทั่วปีไป ก้าง
มีตัวอื่นมา พุง พอละ
พุงข้างนี้ก่อน นี่ขาเดินก่อน ตัวนี้มันตัวน้อย มันก็เลยพุงมันน้อย นี่ ดูด้วย ดูด้วย นี่ ฮะ ก้างนะ
เม็ดพริกทั้งเม็ดเลย
โอ้โห เหมือนพี่เมื่อกี้เลย กินเข้าไปทั้งลูกเลย
ไปแตกในปาก
ละลายในปากเลย
แตกปุ๊บปุ้งทั้งปาก น่าจะ 13 นาทีแล้ว
มันก็เจ้าหน้าที่หรอก
13 นาที
นี่ปลาทอด นะ ครับ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็กินให้เบิ่งเนาะ ยั่วๆ พี่น้องกันแหละ มาเด้อ เพื่อบ่ทันได้กินข้าว ครับ มื้อนี้ก็ได้ข้าวแลงนี่นะพี่น้อง ก็ปิ้งปลา มีตำบักหุ่งนี่นะ มีผักหลายๆ อย่าง นะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ฝากช่องอธิภัทร นนทะภาครับ สำหรับวันนี้ก็แซ่บๆ นำกันแค่นี้เนาะ ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ สวัสดีครับ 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 ขอบคุณหลายๆ